เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง สามสิบห้า บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด ห้า นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา สี่ ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาออกจาก Toby Hospital กันนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลของคุณโทบี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าโทบี้แม็กควายหรือเปล่า เฮ้ยโทบี้มันโทนี่ เฮ้ยช่างมันเถอะนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาออกจากโรงพยาบาลร้างสุดหลอนจริงๆมันก็ไม่ร้างหรอก มันแค่หลอนเฉยๆนะ คือคุณหมอผมได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า คุณหมอแบบโรงพยาบาลเนี้ยมันแบบว่า เหมือนแบบว่าอาการหนักนะครับ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าอาการหนักยังไงนะ โอเค แต่เหมือนว่าเราจะต้องไปเอากุญแจมาก่อนนะครับ เพื่อไข ไขประตูนะ โอเค ไขประตูแล้วก็น่าจะไปต่อได้นะครับ แต่ผมขอหากุญแจก่อนแล้วกันเนาะ คือผมเห็นเพื่อนเขาเดินมาทางนี้ ผมก็จะตามเพื่อนๆเขามานะ โอเค นี่เฮ้ยมีเห็นมีประตูว่ะ โอเค เปิดไปเลยครับ มา โอเค เฮ้ย นี่ไงกุญแจ สวยไป เอ้า โอ้ my gosh นี่แหละทุกคน คุณหมอโทบี้ โทบี้อย่าทำอะไรเลยโอ้โห โอ้โห วิ่งโคตรไว วิ่งโคตรไว โอ้ใจเย็นนะลุง ลุงใจเย็นลุง โอ้ผมงอกหมดแล้วไม่ต้องตามผมหรอก โอ้นี่ทำทรงผมอะไรเนี่ย บอยแบนด์เขมรหรือเปล่าเนี่ย ปัดเป๋เนี่ย โอ้ยลุงลุงใจเย็นลุง เดี๋ยวอีกนิดนึงมันจะชิดตูดลุงแล้ว โอ้ได้มาดิ อากุญแจอยู่นี่อาคุณหมออยู่ไหนอากุญแจอยู่นี่อาคุณหมออยู่ไหนอ้าวอ่อนว่ะ ไปละ เจอกันนะหมอ ผมไปละปั๊บโอเคครับผม ตอนนี้เราก็น่าจะหนีคุณหมอมาได้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าพ้นหรือยังนะครับ แต่น่าจะพ้นแล้วล่ะ โอเคไป นี่เราเข้าเรามุดท่อฮะมุดท่อปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยตกตกอึ๊บโอ้โหลงมาในท่อน้ำอีกแล้วหืมเหม็นเขียวจัดเลยเหม็นเขียวมันผัก เหม็นท่อนะครับ โคตรเหม็น คืออุ้ยมีเลเซอร์ด้วยว่ะ จึ๊บจึ๊บนี่อย่าไปโดนนะครับอันนี้ โดนปุ๊บตายปั๊บนะครับ ปั๊บปั๊บโอเค เรื่อง obby อ่ะผมชำนาญอยู่แล้ว เชี่ยวชาญเลย เรียกว่า professional นะครับ อึ๊บโอเค อึ๊บ เกือบเกือบตก เกือบตก เกือบตก เกือบตกแต่ยังนะครับ โอเคไปฮะ ไปครับวิ่งมาตรงนี้ ไป มาวิ่งวิ่งวิ่งโจะโอเค เสร็จแล้วเราก็น่าจะขึ้นขึ้นบันไดไปครับปั๊บอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย เราไปไหนวะเนี่ย เรามาโผล่ที่ห้องน้ำครับ โอเค ขออนุญาตเช็คกลิ่นหน่อยนะว่ากลิ่นห้องน้ำที่โรงพยาบาลเนี้ยเป็นไงบ้างนะครับ โห โห หืม กลิ่นฉุนเลยอะดูดิ น้ำตาลมาเชียว อืมได้กลิ่นก็ขมคอแล้วนะครับ โอเคไป ไปกันดีกว่า นี่มันเป็นโรงอาหารนะครับ โอ้ยไอ้ลุงนี่มันมาอีกแล้วลุงผ่าตัดลุงปล่อยผมไปลุงลุงใจเย็นลุงผมจะตายตรงนี้มาฮะปั๊บอย่างงี้ชะไปอึบ ลุงมันมาไม่ได้วายอ่อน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 มาไม่ได้อ่อนจังเลยเฮ้ยลุงทำไมอ้าว อ้าว ผมผิดอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมันต้องมากดปุ่มตรงนี้ก่อนโอเค คือมันต้องมากดปุ่มก่อนครับไม่งั้นไอ้ตรงท่ออุ้ยลุงเดินไวเกินลุงใจเย็นลุงก็คุยกันเราคนไทยอ่ะเราคนไทยเราคนไทยใจกตัญญูรู้จักเปล่า โอ้ใกล้เชียวนะลุงใกล้เชียวนะ คนไอ้หลานลุงแบบ ไม่ไม่ใช่หลานลุงไม่มีอะไร โอเคเฮ้ยได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ อย่าตกโอเคไม่ตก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 คือผมจะบอกว่าหลานลุงเนี่ยเป็น เอฟ ซี ผมใช่ไหมลุงมาขอลายเซ็นผมใช่ไหมโอเคแต่ผมไม่ให้หรอกนะผมพอดีผมยิง ปั๊บโอเคตอนนี้ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นแบบว่า เสียงใครวะน่ะ เสียงแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำอ่ะเหมือนเขาบอกให้เราหาอาวุธไปสู้นะครับ เฮ้ยนี่มัน ขวานเฮ้ยขวานหรือค้อนวะขวานดิฮะโอเคช่างมันเถอะแต่นี่มันโซโอ้โหซอมบี้ซอมบี้อ้าอย่าทำ โหดูซอมบี้สู้ไงให้หมดวะเนี่ยถามจริง ดู อ่ะผมจะตีข้างบนอย่างนี้แล้วกันนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหโอ้โหยังเยอะ แป๊บเดียวโอเคไปเราไปกันต่อนะครับ ไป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 โอ้โหมีกับดักว่ะ โอเคอันนี้มันน่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ นี่โอ้โหถ้าตกลงไปนี่โดนลาวาเนี่ยเนี่ย ไม่เลยครับโอเคไต่กำแพงไปโอเคอันนี้ง่ายนะเนี่ย โอเคครับโอเคเฮ้ยเหมือนว่าเขาจะให้เราขึ้นลิฟต์ว่ะ ว้าย ตกครับตกลิฟต์ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง hack ไง hack map ไงอ่า นี่ทุกคนจำแล้วนำไปใช้ได้นะมันคือเทคนิคการ hack map นะครับ อุ้ยนี่ง่ายเอาจริงๆแค่นี้ก็พออุ้ยหลับตาเล่นยังได้พ่อตรง นี่สับ สับคันยกทำไมอ๋อ อ๋อให้เดินผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ โอเคแล้วสาวมันจะบิวอะไรขนาดนั้นนะผมก็ไม่รู้ โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นลาวานะครับเราค่อยๆไต่เชือกไปฮะไต่เชือกไป เจ็บจี๊ด ใช่ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ได้ดีนะมันไม่มีให้แบบว่ารีไว้เสีย Robux อะไรอย่างเงี้ยตกอีกแล้ว อะไรวะโอเคผมสงสัยมันจะตาไม่ดีผมขอซูมอย่างนี้แล้วกันนะเพื่อเป็นการแบบว่าความสะดวกนะครับ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคนี่ตรงนี้ตรงนี้มือโอเคอู้ เฮ้ยรอดโอเคสวย นี่โอ้โหอันนี้เหมือนว่าเราต้องค่อยๆไปนะครับ โอเคสวยฮะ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  นี่ไปนี่เลยฮะ อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง มาไปชึบโอเครอดครับรอดแล้วฮะเรารอดมาแล้วโอเคต่อไป อะไรวะเนี่ยโห นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ตายตายเลยอะไรวะ โอเคเราอุ้ย อะไรแวบๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ อุ้ยนี่แกว่งเบาจัง ภาพ โอ้โหทางนี้ทางอะไรวะเนี่ยอ้าวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอความช่วยเหลือแล้วผมจะมาช่วยพี่นะพี่เบคอนนะพี่เดี๋ยวผมมาช่วยพี่ ผมพูดเป็นงั้นแหละจริงๆผมไม่ช่วยหรอก โอ้โอ้พี่พี่แว่นพี่แว่นรอผมก่อนนะแว่นมานี่มาเดี๋ยวพี่รอผมก่อนเดี๋ยวผมตามคนมาช่วยนะพี่ถ้าผมออกไปได้แต่ถ้าผมออกไปไม่ได้ก็อยู่ที่นี่ด้วยกันนะพี่ โอเค นี่มันทางไหนเนี่ย อู้มาตั้งไกลโอ้ โอเคผมจะลองไปทางซ้ายบ้างทางที่มันยากๆเนี่ยจะไปให้หมดเลย เฮ้ยอะไรยาเหมือนมันห้ามโดนสักนิดนึงเลยนะครับ โอเค ผมจะลองไปทางนี้ดูอะ อะไรวะทำไมอันนี้มันยากอ่ะอ๋อนี่มันเป็นแบบว่าเขาวงกตนะครับ โอเคผมจะไปลองไปทางง่ายก่อนแล้วกันเผื่อมันแบบว่ามี อะไรบางอย่าง ฮึบ อะฮึบ อะฮึบ ไปทางนี้ easy easy เฮ้ยนี่ไงทางออกสวยเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วโอเคไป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 ผมหวังว่าอันนี้จะเป็นทางออกนะครับเปิด โหอะไรวะเนี่ย นี่มัน โอ้ยลุงเขมรอีกแล้ว ไอหมอเขมรนี่ว่ะหมอเขมรไปผมไปหมอวิ่งวิ่งไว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 ไปหมอเขมรไปผมไปหมอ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 ใจเย็นหมอคือผมไม่กล้าหันไปมองข้างหลังเลยนะครับโอเคผมวิ่งไปก่อนผมไม่กล้ามองไปข้างหลังมุมมองมันจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนโอเคผมจะวิ่งไปไงล่ะไปไปข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าอย่า ไม่จบอีกแล้วเนี่ย จบแล้ว เย่ เรารอดครับโอ้ยระวังตกระวังตกระวังตกครับเปิดไปฮะโอ้โหอันนี้อาจจะแบบอาจจะแบบนี่เราไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วไต่บันไดขึ้นไปปั๊บเสร็จแล้ว เขาบอกว่า เหมือนว่าเราต้องอะไรอะฝ่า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 เลเซอร์ไปเหรอไม่ใช่ฝ่าไฟแดงนะครับพึบ อ๋อนี่เหมือนว่าเราต้องมาตรงนี้เพื่อที่เราจะไปสับซาเวอร์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะสับคันโยกนะครับ สับคันโยกแล้วเก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่หรือเปล่าเขาบอกอีกอันนึงแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะสับอันนี้ไปเพื่ออะไรนะ เออแต่ลงผมถามหน่อยโรงพยาบาลบ้าอะไรมันมีเลเซอร์ด้วย เออแปลกๆว่ะ ปึ๊บ อันนี้ โอ้น่าจะข้างบนแน่เลย โหอันนี้ยากอยู่เนี่ยแต่ไม่ไม่ได้แต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากหรอก คือมันก็ไม่เกินความสามารถผมอะ โอเคตอนนี้ประตูได้เปิดลงที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคโหอ่ะ โอเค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 ผมนึกว่ามันจะรีบเริ่มใหม่ไม่เป็นไรครับเอ้ยเริ่มไม่เป็นไรอะไรล่ะ คือโอเคไปเถอะไม่พูดเยอะละโอเคอย่างนี้ โอ้ยมันมีไอ้พวก ไอ้พวกไอ้คนป่วยหลอนหลอนจิตประสาทติดโรคปัญญาอะไรไม่รู้เนี่ย โห โอ้โหคือมีแต่แบบโอ้ระวังระวังเหมือนเป็นพวกซอมบี้นะเหมือนมันกลายพันธุ์ไปแล้วอะทุกคนดูดิมันคือตัวอะไรก็ ตกใจหมดเลย โอ้โห อือหือ เข้าไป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 อย่ารีบอย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฮึบโอ้ย อย่าอย่าใจเย็นใจเย็นตันตันใจเย็นตันตันอุ้ยมันเยอะจังหวะโอ้ยอย่า เออเออ มันเสียวจริงนะทุกคนโอเคครับเจอประตูแล้วฮะ โอเคเหมือนมีทางให้ไปว่ะคือนี่ทางนี้นะ โอเคเดินเดินลงบันไดมาแบบเท่มาดแมนครับ เราอยู่ที่ท่อฮะ โอ้โหอันนี้ชักช้าด้วยเหมือนน่าจะต้องกระโดดเอานะกระโดดแล้วจะเร็วขึ้น โดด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 อันนี้โดดโอเคถึงด้วยวะไม่นึกว่ามันจะไม่ถึงนะเนี่ย โอเคกดสวิตช์ครับปั๊บนี้อันนี้ท่อมันโผล่ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็ ดับบึบอ่ะดึบอ่ะดึบอ่ะดึบเอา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 ดึบอันนี้เราต้องใส่จังหวะนะครับดึบดึบดึบเอาดึบดึบอ่ะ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 ดึบโอเค เยี่ยมเลยโอเคไปขึ้นบันไดไปครับอุ้ยเข้าท่ออีกแล้วอะไรอ่ะเออาเออาเข้าท่ออย่างเดียวเลย โอเค เอ่อไม่มีใครตามมา เออ oh my gosh what is this place oh my god นี่มันสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำนี่มันน้ำท่วมปีห้าสามเฮ้ยห้าสามหรือห้าสี่วะน่าจะห้าสี่หรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคแต่ ฉันจะต้องข้ามที่นี่ไปและเปิดประตูโอ้โห นี่มันสะพานกระจกนี่มันฉันเล่น Squid Game อยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่รอดอันนี้ไม่ไม่รอดไป อ่ะเฮ้ยรู้ด้วยอันไหนไม่รอดไม่รอดอันนี้ดูปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น้องๆดูไว้น้องๆน้องๆดูไว้อ้าว ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยไปดีนี่ดูนี่ดูนี่ดูอันนี้นี่ไง โอ้ยนี่ยิ่งกว่าไอน์สไตน์ครับอุ้ยไหลไหล โอ้ เจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บหัวโอเค เหมือนเราต้องเข้าท่อ <laughs> เข้าท่ออีกแล้วอะไรอ่ะเออเออาเออาเข้าท่ออย่างเดียวเลยนะครับ วินี้เหลืองเหลืองอะไรเนี่ย ตดคนมะเนี่ยมันน่าจะใช่นะ โอเคตายตายตายไปตายไปตายตายตายโอเค อันนี้มันถามหน่อยมันโรงพยาบาลจริงหรือเปล่า มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอโรงพยาบาลเนี่ยผมว่ามันไม่โอ้ อะไรอ่ะ ทำไมมันบังคับแปลกๆเนาะ ผมรู้สึกมันบังคับแปลกๆยังไงไม่รู้ คือผมน่าจะคิดไปเองนะครับเฮ้ยจริงๆจริงๆมันลื่นมันลื่นมันลื่นจริงๆมันลื่น ฮ่าโอเครอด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 ปั๊บดามามามาโอเคอ่ะเดี๋ยวปะเด้อโอเคโดดจึบโดดจึบเอาวิ่งมาทางนี้ตรงครับกระโดดครับปึ๊บโอเคครับไปต่อครับ โอเคฮะวิ่งมาทางขวาครับ เข้าประตูไป ผ่านประตูไป โห นี่มันก้อนอะไรเนี่ยก้อนอุนจิหรือเปล่าอุ้ยอ่ะหลบทันปั๊บโอเคไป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 ผมจะไปรถเดียวให้ดูเลย เกือบเกือบโอเคให้อันนี้อันนี้มันมาก่อน ปั๊บอย่างนี้แล้วก็วิ่งอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแล้วก็ไปเลยชิวไงเออง่ายๆนะครับ โห อะไรวะเนี่ย โอเค ไปพอได้อยู่อุ้ยอันนี้ห้องไฟฟ้าครับเหมือนต้องมาสับคันโยกแล้ว กดปุ่มปั๊บโอเค เฮ้ยทำไมสับคันโยกแล้วเลเซอร์ไม่หายอ่ะ งงเหมือนกันนะ โอเคมาครับที่นี่ครับเข้าประตูไปครับ exit เขาบอกว่าเราต้องทำการเออเหมือนต้องฆ่าบอสนะครับผมพอเราถ้าเราฆ่าบอสเสร็จเราน่าจะชนะนะ ไอไอบอสเขมรโอ้โหเพลงโคตรมันโคตรมันโอ้มันเกิน มันเกินมาดิมาดิถามว่ากลัวไหมก็ไม่หรอกมาเหอะให้หมดให้หมดโอ้ยยิงไม่โดนเอาไหมยิงนี่ไงมาเหอะมามาดิมาดิไอ้ไม่โดนนี่ไงมาดินี่ไงมาดิอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกออกมาโผล่ออกมาให้เห็นโผล่ออกมาให้เห็นมามาดิมาดิมาดิมารัวๆเลยเปล่ามันรวมกันมามาเหอะมาเหอะขอให้แบบนี้สิบตัวก็ยังไหวแค่นั้นแหละนี่ไงยิง headshot ไปดิมาไหนอยู่ไหนอยู่ไหนออกมามาดิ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 น้องมาดิ นี่ไงนี่ไงเจอเจอแน่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไง นี่ไง มามานี่ไอ้ไม่โดนนี่ไง เจอเจอแน่เจอแน่นี่ไง อุ้ยเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว นิด headshot นิดเฮ้ยเออเรียบร้อย โอเคทุกคนเหมือนว่าเราน่าจะรอดแล้วว่ะ รอดแล้วจริงไหมเนี่ย ผมว่าเรารอดแล้วว่ะ เย่ รอดแล้วหรือ เวลาทำไมนี่ไม่มีหัว โอเคมีรถมารับปะ ไม่มีโอเคเราจะรอดแล้วแหละทุกคนนะอืม โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย